สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับน้องมินยูสคารถมือ2ฟรีดาวนะคะ วันนี้นะคะก็จะพามาดูเป็นรถ Toyota Innova นะคะ ตัวนี้เป็นตัว 2.0V นะคะ เป็นรถปี 2015 แท้นะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ 499,000 บาทนะคะ เดี๋ยวมาชมตัวรถกันเลย ไฟหน้านะคะได้เป็นไฟหลอดไส้ฮาโลเจนนะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้นะคันนี้ ตัวรถได้เป็นสีขาวนะคะ กระจังหน้าโลโก้โตโยต้านะคะ เป็นสีโครเมียมสวยๆแบบนี้ แต่ง 3 เส้นเป็นสีเทานะคะ ตัวรถต้องบอกเลยสภาพดีสวยเดิมมากๆนะคะ สนใจคันนี้นะคะ สามารถเข้ามาดูได้ที่ซอยเสรีไทย 70 สี่แยกมีนบุรีนะคะ เซลมินยินดีบริการเลย ไฟหน้าอีกฝั่งนะคะ ก็สวยใสนะคะ ไม่แตกไม่ชำรุดนะคะ ไฟตัดหมอกมีให้เดี๋ยวมาดูกันในโซนของแม็กและยางนะคะ ต้องบอกเลยนะทุกคนว่าวันนี้อากาศร้อนมากจริงๆนะคะ มินก็จะขอไปไวนิดนึงเพราะร้อนมากจริง แม็กนะคะได้เป็นแบบโตโยต้าเดิมๆนะคะ หัวน็อต5รู ตัวยางนะคะ ได้เป็นยางของ Maxxis นะคะแม็กขอบ 15 นะคะทุกคน แม็กขอบ 15 สวยๆเลย ยางปี 21 นะคะ นี่เลยปียาง 21 นะคะ ตัวยางปี 21 นะ ถ่ายกันให้ดูชัดๆแบบนี้ มาดูด้านข้างตัวรถกันนะคะ บอดี้ด้านข้างนะคะ นี่เลย แต่งเป็นแบบขีดคิ้วมาเป็นสีโครเมียมนะคะอินโนวาก็เป็นรถแบบว่าครอบครัวอีกไซส์หนึ่งนะคะ ทุกคนที่น่าใช้มากๆนะคะ กระจกข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวเลย มือจับประตูนะคะ ได้สีโครเมียมนี่เลย ลายน้ำนะคะ ลายน้ำกระจกเดิมๆนะคะ ไม่มีประวัติการแตกเปลี่ยนเคลมนะคะ เดี๋ยวมาดูกันในส่วนของภายในตัวรถนะคะ ตัวรถนะคะ หอมมาก ตัวรถกลิ่นดีมากค่ะทุกคน หอมๆเลย เปิดมากลิ่นดีสุดๆนะคะ ภายในนะคะคันนี้จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังเป็นสีเบจนะคะ ทุกคน เบาะหนังสีเบจมีพนักพักแขนให้นะคะ เบาะหนังสภาพก็คือนี่เลย สวยๆนะคะ อาจจะมีแบบร่องรอยการใช้งานนะคะ ขอคนไม่ซีเรียสเนาะ ตัวรถก็เป็นรถปี 15 นะคะ สภาพนี้ถือว่าสวยและโอเคมากๆนะคะ ทุกคน ตัวแอร์นะคะ ได้แอร์แนวตั้งยาวๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวต้องขออนุญาตนะ เข้าไปข้างในนะคะ สตาร์ทเครื่องให้พี่ๆได้ชมไมค์กัน กุญแจนะคะ นี่คือกุญแจนะคะของ Toyota Innova นะคะ ปี 15 คันนี้ตัว 2.0V นะคะ เป็นระบบปิดหมุนนะคะ นี่เลย นี่ต้องขออนุญาตสตาร์ทให้พี่ๆได้ชมกัน ตัวรถนะคะได้เป็นแอร์ออโต้นะคะ นี่เลยแอร์เปิดปุ๊บติดเองเลยนะคะแอร์ออโต้นะคะ หน้าจอทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะคะ เครื่องเสียงอะไรก็ดังนะคะ แต่ตอนนี้อาจจะไม่ได้เปิดเครื่องเสียงให้ฟังเนาะทุกคนเดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์เพลงนะคะ นี่เลย แอร์แบ็กมีให้นะคะ ตัวแตรอยู่ตรงนี้นะคะ พวงมาลัยนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะทุกคน รถคันนี้ปี 15 แท้นะคะ Toyota Innova 2.0V นะคะ ไมล์ใช้งานอยู่ที่ 120,595 กิโลนะคะอ่ะ ตัวรถสวยๆ เดิมๆเลย พี่ๆท่านไหนหา Innova ใช้นะคะ น้องมินก็ขอแนะนำคันนี้ให้เลยนะคะ เข้ามาใหม่เลย ตรงคอนโซลตรงนี้นะคะ ก็จะวางแก้วน้ำได้นะคะ ทุกคน เบรกมือก็สวยเดิมนะคะ ไม่มีการแตกหรือชำรุดนะคะ ไม่แตกไม่คลอนนะ ไม่มีหักนะคะ เกียร์นะคะ ได้รถเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้เครื่องเบนซินเลยต้องขออนุญาตดับรถนะคะเดี๋ยวจะพาไปชมกันต่อนะคะ ในส่วนของที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะจ๊ะ นี่เลยคอนโซลลายไม้ที่ด้านข้างของประตูนะคะ ที่ด้านข้างแผงประตู สวยๆนะคะ ตัวรถบอดี้ดีมากเนาะรับประกันโครงสร้างเดิมให้นะคะ เปิดมานะคะ ด้านที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็ได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ เบาะหนังก็มีพนักพักแขนมาให้นะคะ ทุกคนนี่เลย พนักพักแขนเนาะ ตัวรถอินโนวาเนาะก็จะเป็นแบบสไตล์เดินเข้าแบบรถตู้ใหญ่ ๆ นะคะ ทุกคน นี่กระเป๋าจิงโจ้มีให้นะคะ นี่ เดี๋ยวจะพาดูบอดี้ด้านล่างนะทุกคน นี่เลยสกราดตัวรถนะคะ แนบชิดกับรถแบบนี้บอดี้เดิมจ้า นี่เลย เป็นแบบว่าเดินเข้าในซอกตรงกลางได้เลยนะคะ นี่เลย สวยๆนะทุกคนเบาะด้านหลังเนาะก็สามารถพับได้ด้วยนั่งได้ด้วยนะคะ นี่ ถ่ายกันให้ดูชัดๆเนาะมีหน้าจอให้ด้วยนะคะ อ่ะสวยๆพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ ก็สามารถเข้ามาลองขับได้นะคะ หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดอยากมีรถขับก็สามารถทำจองเข้ามาได้เดี๋ยวให้ไฟแนนซ์นะคะ วิ่งไปเซ็นได้เลย ล้อหลังนะคะ ก็ได้แบบโตโยต้าเดิมๆเลยนะคะ Toyota Innova นะคะ รถครอบครัว อีกสไตล์หนึ่งนะคะ ที่อยากจะแนะนำให้เนาะรถ7ที่นั่งเลย คันนี้นะคะ สปอยเลอร์หลังมีให้เนาะไฟเบรกดวงที่3นะคะ เส้นไล่ฟ้า ที่ปัดน้ำฝนมีให้ครบนะคะ กล้องช่วยในการถอยหลังนะคะ มีให้นะ ไฟทับทิมด้านท้ายนะคะ โลโก้ 2.0V ไฟท้ายแบบหลอดไส้นะคะ นี่เลย สวยๆ สภาพรถดีเดิมมากนะคะ นี่เลย ไฟท้ายไม่มีการแตกไม่มีชำรุดนะคะ สวยๆ มาดูกันช่องเก็บสัมภาระ นี่เลยเปิดมานะคะ ก็จะเจอกับภายในที่กว้างมากๆนะคะ ภายในกว้างมากๆนะคะ นี่เลย เห็นจอนะคะ ตรงนี้จะเป็นทางระหว่างทางเดินเข้านะคะ สวยๆเลย แอร์นะคะ มีให้3ตอนหน้ากลางหลังนะคะ เย็นๆเลยนะคะ อินโนวา ฝากรถคันนี้ไว้ให้พี่ๆได้พิจารณากันด้วยนะคะ อินโนวาสวยๆเดิมๆเลยเพิ่งเข้านะคะ ราคา 499,000 บาทนะคะ ถูกใจใช้เงินจับจอง 1,000 บาทเท่านั้นนะคะ นี่ ฝาท้ายนะคะ หัวน็อตไม่เคยไขงัดแงะนะคะ ไม่เคยไขงัดแงะนะนี่เลย ลูกค้าท่านไหนเนาะที่ดูรถไม่เป็นก็สามารถซื้อได้นะคะ หรือว่าถ้าไม่สะดวกใจนะ สามารถพาคนที่ดูรถเป็นนะคะ เข้ามาได้นะ ยินดีให้บริการนะคะ ซื้อรถกับเซลมินนะ บริการดีแน่นอนค่ะทุกคน อืดมีมือเดียว นี่เลย ตัวรถนะคะนี่เลย ด้านข้างอีกฝั่งเนาะฝาถังน้ำมันอยู่ที่ด้านซ้ายมือของคนขับนะคะแม็กและยางก็จะเหมือนกันทั้ง4ล้อนะคะ เดี๋ยวมาดูที่นั่งผู้โดยสาร อีกฝั่งนะคะ ต้องดูให้ครบเนาะซื้อรถนี่เลย สวยๆนะคะ เบาะหนังสีเบจนะทุกคน ตัวรถสวยๆเลย ราคา 499,000 บาทนะคะ คุ้มค่าแน่นอนได้ราคานี้เนาะ นี่แผงประตูนะคะ สวยๆเดิมๆเลย แต่งตัดมากับลายไม้นิดหน่อยนะคะ แผงประตูวางแก้วน้ำได้ใส่แมทบุ๊กได้แท็บเล็ตได้นะคะ ที่นั่งข้างคนขับนะคะ เบาะหนังสีเบจนะคะ สวยๆเลยเบาะนะคะ เบาะไม่มีตำหนิเนาะแต่ว่าเป็นรอยย่นจากร่องรอยการใช้งานเก่า ขอคนไม่ซีเรียสด้วยนะรถก็เคยใช้งานมานะคะ รถเป็นรถมือสองนะคะ อันนี้ก็ขอพี่ๆที่ทำความเข้าใจได้นะคะ นี่เลย อยากให้ได้รถดีๆ ใช้งานกันนะคะ สวยๆนะคะ สนใจก็เข้ามาลองขับลองเบิ้ลเครื่องกันก่อนได้นะคะ นี่เลย เดี๋ยวจะพาไปชมกันนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องรถคันนี้เลยค่ะ ตัดมาชมกันต่อนะคะ ในส่วนของห้องเครื่อง Toyota Innova 2.0 V ปี 15 คันนี้นะคะ ก็ได้เป็นเครื่องเบนซินนะคะทุกคน Innova เป็นเครื่องเบนซิน VVTi นะคะ นี่เลย ตัวรถเดิมๆนะคะ นี่เลยฝากระโปรงเนาะ สติกเกอร์มอกนะคะทุกคน พี่ๆท่านไหนเนาะสนใจก็สามารถเข้ามาดูรถตัวจริงก่อนได้นะคะ สามารถเข้ามาลองขับได้นะคะ โครงสร้างด้านหน้านะคะ บอดี้เดิมนะคะนี่เลย รอยแต้มสีนะคะ จากโรงงาน ไม่ได้มานั่งแต้มเองแน่นอนนะคะ บอดี้ด้านหน้าสวยๆเลย ก็ขอถ่ายให้ดูประมาณนี้นะคะ หรือพี่ๆท่านไหนสนใจรถคันนี้มากจริงๆนะคะ อยากดูตรงไหนเพิ่มเติมเนาะสามารถทักมินมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายส่งเพิ่มเติมให้นะคะ ในแชทส่วนตัว สามารถกดไปที่ description นะคะ จะมีลิงก์ไลน์น้องมินอยู่ สามารถแอดมาได้เลย วันนี้นะคะอากาศร้อนมากก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามมินด้วยนะ ไปสู่ 3,000 subscriber ด้วยกันค่ะ